เป็นวิธี ตั้งแต่แรกนะครับก็ ง่ายๆนะครับขอให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับในด้านการใช้เครื่องหยอด นะครับ คนที่ไม่มีความรู้ตั้งแต่แรกเราอาจจะ มีวิธีการทำต่างๆก็ค่อย เรียนศึกษาครับไม่ยากนะครับ แล้วก็ใช้กันง่ายแล้วก็ดูแล้วว่า มันจะย่นระยะเวลาจากเดิมเราหยอด เชื้อ ปกตินะครับ เชื้อจะเดินเต็มและออกดอกนี่ ของนางรมและ ภูฐานนี่ใช้เวลาถึง 38 ถึง 40 วันครับแต่ถ้าใช้เครื่อง หยอดเชื้อของววนี่ใช้ระยะเวลา ตั้งแต่ หยอดนะครับ ใช้เวลาประมาณ 20-22 วันครับ สำหรับ เครื่องหยอดนะครับเรามีแกนซึ่งนำเชื้อในการหยอดจะไปเข้า ประมาณครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของก้อนนะครับจะทำให้เชื้ออยู่ ตรงกลางนะครับตรงกลางของก้อนเชื้อเห็ดนะครับ จะทำให้เชื้อเดินไว ครับจะมีการเปรียบเทียบนะครับสำหรับการใช้เครื่องหยอดของววนะครับวันที่ 4 มกราคม 2569 นะครับก็ประมาณ 13 วัน นะครับ เราหยอดเชื้อเข้าไปเชื้อจะเข้าถึงแกนกลางจะสังเกตได้นะครับ ก็เส้นใย ครับมันก็มี พอไปถึงแกนกลางเส้นใยก็จะเดินไปแทบไปทั่วนะครับ ก็โดยก็จะมีทั้งในระดับ เส้นใยถึงก้นเลยนะครับขณะนี้ 13 วัน แล้วก็ข้างๆก็จะมี รอบของเส้นใยนะครับแล้วก็เข้ามาถึงตรงคอนะครับ ตรงนี้ ถึงเส้นใยขนาดนี้เลยขาวเลยครับนี่แค่ 13 วันนะครับ ดูรอบๆนะครับจะเห็นว่ามีเส้นใย สีขาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ในด้านตรงนี้ก็มีนะครับนี่คือ 13 วัน ซึ่ง พออีก 7 วันจะเห็นชัดเลยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับนี่ก็เส้นที่ก้อนที่ 2 ก็มีถึง เส้นใยก็เดินมา ข้างล่างเลยนะครับมาถึงตรงนี้ตรงคอนะครับ เส้นใยสีขาวๆนะครับ แล้วก็ ลองมาดูของ
หยอดมือ
การหยอดมือปกติ
ซึ่งเราหยอดได้ 13 วันก็ การหยอดนี่เราก็จะหยอดเมล็ดเข้าไปแล้วก็ใช้เขย่า นะครับก็เส้นใยขนาดนี้ก็เดินแค่ถึงคอนะครับ ลงมาหน่อยเดียวนะครับเส้นใยอยู่ตรงนี้ แล้วกว่าจะถึง ใช้ระยะเวลานะครับอย่างของ หยอดมือปกติหยอดนะครับตรงนี้ก็จะใช้
กว่าจะ เดินเส้นใยถึงก้นตรงนี้ก็ประมาณ 30 นะครับ 32 วัน ครับนี่คือหยอดปกติหยอดมือ นะครับ ข้อแตกต่าง จะเห็นได้ชัดเลยว่าขณะนี้ ของ นี่ครับวันที่ 13 วันเหมือนกันนี่ของหยอด มือปกตินะครับ แล้วก็มาดูหยอด ใช้เครื่องหยอดเชื้อของววนะครับ ขณะนี้ปรากฏมันเชื้อมันแพร่ไป แทบทั่วทั้งก้อนนะครับ แค่ 13 วันเท่านั้นนะครับก็เห็นข้อแตกต่างกันเยอะเลย นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง สถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยที่ ให้การสนับสนุนเครื่องกับฟาร์มวรรณรัตน์ฟาร์มเห็ดแพร่ครับต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ